สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาปองกันนะครับ ผมก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ได้มาจากการทำ quest นะครับในต้นๆของเกมนะครับ จี เอ็ม เขาจะแจกให้กับผู้เล่นทุกคนเลย ทุกคนก็จะมีสิทธิ์ที่จะมาสุ่มนะครับ มาลองสุ่มดูนะครับ เผื่อว่าใครโชคดีเนี่ยสุ่มได้การ์ดบอสไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับที่ card shop ครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับที่ชื่อชามี่นะครับเขาก็อธิบายต่างๆนะครับ ว่าเราจะสุ่มยังไงนะครับ ก็คุยเป็นบทสนทนานิดๆหน่อยๆนะครับ กดสุ่มหนึ่งใบนะ สุ่มสิบใบมันยังกดไม่ได้นะ ถ้ามีคนอัญเชิญแปดคนเนี่ยมันจะได้ตั๋วระดับดีมากนะครับ เออไม่ใช่ มันจะได้การ์ดระดับดีมากนะครับ อาจจะเป็นการ์ดบอสก็ได้ครับ ดูซิว่าจะมีคนมาอัญเชิญกี่คนครับ หกคนนะครับ โอ้โห น่าเสียดาย <laughs> สุ่มครั้งเดียวก็ได้แค่หกคนนะครับ ได้การ์ดอะไรครับ การ์ดเดียวเองนั่นแหละครับ ไม่ได้เยอะอะไร การ์ดเดียวเองเลยนะครับ ดูดิครับ <laughs> ยินดีด้วยนะครับ มันเป็นการ์ดบอสนะครับ เป็นการ์ดล่าบอสนะครับ เป็นการ์ดอัศวินนะครับ การ์ดใบนี้จะสร้างความเสียหายให้กับกลุ่ม กลุ่มบอสนะครับ จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีกหนึ่งใบนะครับ รอดูเลยนะครับ จะได้อะไรครับ ขอให้มีคนอัญเชิญแปดคนครับ มาแล้วสองครับ มาแล้วสองครับ มาแล้วหนึ่ง มาอีกไหม เฮ้ย มีแค่สามคน <laughs> อัญเชิญสามคนได้ด้วยเหรอ <laughs> นี่อะไรวะ ได้ตัวอะไร เฮ้ย ได้การ์ดอะไร อ๋อ การ์ด อ๋อ ยินดีด้วยอีกแล้วนะครับ ได้การ์ดหายากอีกแล้วนะครับ เขาว่างั้นนะ อันนี้ก็คงจะเป็น passive card อีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองสุ่มสิบใบไปเลยนะครับ สุ่มใบเดียวลุ้นไม่มันนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูกันเลยครับ ขอคนอัญเชิญแปดคนนะ คนอัญเชิญสามคนไม่เอาแล้วนะ <laughs> มาละสองครับ มาละสองครับ ลุ้นต่อครับ มาละสองเป็นสี่ครับ ขออีกสี่ครับ แต่การยืนเนี่ย <laughs> เหมือนจะมีแค่หกคนครับ <laughs> หกคนจริงๆด้วย เฮ้ยแต่สีทองว่ะ เฮ้ยสีทองเว้ยหกคนแต่สีทองว่ะ เฮ้ยลุ้นครับ ลุ้นครับ มีอะไรมั่งอะ เฮ้ยมีการ์ดทองจริงด้วยว่ะเฮ้ยการ์ดทองหนึ่งใบครับการ์ดโชโค่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูการ์ดใบแรกก่อนเลยครับ เป็นการ์ดซอมบี้นะครับ มันจะทำให้ defense ของศัตรูเนี่ยลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเวลาสามวิเลยนะ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ การ์ดต่อไปนะครับ การ์ดนี้จะทำให้พันธมิตรเนี่ยมีพลังสูงสุดเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ Orc Warrior อีกนะครับ ปริมาณความเสียหาย cri เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกแล้วฮะ อันนี้การ์ด Scorpion นะครับ ทำให้ armor นะครับของพันธมิตรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ การ์ดตัวนี้ก็ทำให้ศัตรูในขอบเขตนะครับ ติดสถานะ sleep นะครับ ให้หลับนะครับ ถือว่าดีเลยนะ cooldown ลดลงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ยไม่ใช่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> น้อยจังเลย การ์ดต่อไปครับ Skeleton นะครับ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูขนาดกลางครับ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ หลายคนก็อยากได้นะการ์ด Skeleton ต่อไปครับโชโค่ครับ ทำให้พันธมิตรในขอบเขตเนี่ยเพิ่มขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สองจุดสอง วินาทีนะครับ ให้ field นะครับ field คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ์ดขอบทองนะครับ โชโค่เนี่ย ถือว่ามันต้องมันต้องมีดีอะไรสักอย่างเนี่ยการ์ดโชโค่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับ การ์ดต่อไปนะครับ จะทำให้ cooldown ของ skill พันธมิตรทั้งหมดลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ cooldown ลดลงนะ ส่วนไปเป็นการ์ดกระต่ายครับ พันธมิตรในขอบเขตเนี่ยมี เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ในการสุ่มการ์ดครั้งนี้ผมถือว่า ถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วนการ์ดโชโค่เนี่ยถ้าใครรู้ก็ช่วยเม้มบอกกันด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만.